ครับ
ตะคริวกิน
ติดน้ำใช่ไหม
มีไลฟ์สดแล้วนะ
อ๋อมีไลฟ์แล้วสวัสดีครับทุกคน
น้องน้องไปไหน
สวัสดีฮะ
ขอรบกวนแบบไม่เกิน10 นาทีให้พี่หน่อย
ได้เลยค่ะได้เลยนะคะ
แกรู้สึกไงบ้างคะ
ครับผม
เอาแล้วเหรอทุกคน
รู้สึกไงบ้าง
เอาแบบ
พร้อมแล้วเหรอ
โอ้ยยังตื่นเต้นอยู่เลยอ่ะอันนี้เริ่มแล้ว
สั้นๆเร็วๆใช่ไหม
5 4 3 2 1ค่ะ
เอา รีบ ไป
ครับผม
อ่ะเป็นไงบ้างคะสำหรับรางวัลนี้ค่ะ
รางวัลนี้ครับ
โอ้ตื่นเต้นอยู่เลยครับคือเมื่อกี้ตอนแรกคิดอยู่ว่าแบบเราจะได้ไหมถ้าสมมติว่าเราได้ขึ้นมาอย่างเงี้ยเราขึ้นไปจะตื่นเต้นไหมตอนแรกก็เหมือนแบบคิดว่าคงไม่ตื่นเต้นหรอกอะไรเงี้ยแต่พอขึ้นไปแล้วตอนนี้คือแบบมือยังชาอยู่เลยก็ตื่นเต้นตื่นเต้น
อืม อ่ากับรางวัลที่ได้รับเป็นรางวัลอะไรยังไงครับ
อะไรยังไงชื่อ
นะครับผมBest Comer of the Year น่าจะใช่นะฮะ <laughs> ขอโทษนะครับก็เป็นรางวัลนักแสดงหน้าใหม่ยอดเยี่ยมแห่งปีครับผมก็
อ่าใช่ อ่า
จริงๆก็ขอบคุณมากคือมันเหมือนแบบเป็นแบบกำลังใจแบบชิ้นใหญ่เลยที่ทำให้เต้นแบบว่าแบบ เขาเรียกว่าอะไรมีกำลังใจในการทำงานต่อไป
อ่าฮะแต่เราก็มาแรงจริงๆเป็นไงบ้างฮะใน
อืม มุ้ยขอบคุณมากครับ
part นี้แล้วว่ากระแสของเรามาตลอดเวลา
ก็ต้องขอบคุณทุกคนแหละครับที่แบบคอย support อยู่ตลอดอะไรเงี้ยถึงแม้ว่าซีรีส์จะจบไปแล้วก็ทุกคนก็ยังแบบตาม support ตามงานต่างๆหรือแบบ เขียนถึงเราโพสต์ถึงเราอะไรอย่างเงี้ยตลอดมันเลยทำให้เราแบบ
ก็สี
แบบได้มาเจอทุกคนบ่อย
อ่าฮะอ่ะอยากจะขอบคุณอะไรแฟนๆบ้างฮะที่สนับสนุนเรามาตลอด
ๆอุ้ยก็ ไม่คือ คือจริงๆรางวัลเนี้ยก็คือ ต้องก็มอบให้ติดพี่ๆติดฝนทุกคนแหละแบบที่แบบช่วยกันโหวตจนเราแบบได้รางวัลนี้คือรางวัลนี้มันไม่ได้แบบมันไม่ได้เป็นของเราคนเดียวมันเป็นของพี่ๆติดฝนทุกคน จริงๆก็เอา
โอ้เติ้ลเสียงตื่นเต้นเหมือนกัน
ตื่นเต้นบ่อยไม่เคยตื่นเต้น
เออเพราะโดยปกติไม่ได้
ไม่
เออ
แบบเป็นคนที่แบบ
เคยตื่นเต้นไง
ปกติน่าจะ
ถือว่าเป็นราง
ดูแบบ
วันรางวัล
อะไรเนาะ
ใช่
เอ
เพราะว่าเดิน
ตอนแรก
รางวัลแรกๆเลย
สายรับตลอดไงแต่ว่ามันยังแบบ
รางวัลใช่ปกติจะแบบ
ด้านก็งงเลยเหมือนกันว่าปกติก็ไม่ได้แบบว่าตื่นเต้นขนาดนี้แต่ครั้งนี้แบบตื่นเต้นตื่นเต้นจริงๆ
เออทำไมเธอถึง เออ
อ่า
เออ
ถือเป็นรางวัลแรกของปี
ครับผม
ของปี
ของปี
ได้ไหมปีนี้ปีนี้ปีนี้
รางวัล
ได้สิปีนี้เลยเพิ่ง
ปีนี้ใช่ไหมฮะ
ก็ปีนี้เมื่อต้น
มาเลย
ใช่ครับ
ปี
เออ
ใช่ไหมครับเพราะว่าปีนี้ยังไม่ได้ไปเป็นงานประกาศรางวัลใช่ไหมฮะ
ยังยัง
ยัง
อ๋อ
ยัง
ยัง
ครับเป็นรางวัลแรกปีนี้ครับ
คุณทำงาน
รางวัลแรกคนเดียวเออ
คุณทำงานแบบ
คุณทำงานลากยาว
ลืมวัน
จำ
มากเลยนะ
ใช่ครับ
ไม่ได้เลยเหรอว่าแบบว่าผ่านปีมาเท่าไหร่แล้ว
<laughs> นั่นน่ะสิใช่ตั้งแต่วันนี้ตั้งแต่เช้าแล้วครับ
อ่
เออ
นะ
าอ่ะ
ดูเหมือนแบบว่ารางวัลนี้ค่อนข้างมีผลกับพี่เติ้ลพอสมควรเพราะดูน้ำตาคลอเหมือนกัน
อุ้ย
อุ้ยร้องไห้หรือเปล่า
ไม่ก็ดีใจดีใจแหละดีใจดีใจครับเพราะ
นอนน้อย
เอานอนเนาะ
ต้องขอบคุณ ขอบคุณทุกคนจริงๆก็แบบมันดีใจมันตื้นตันอยู่ข้างใน
อ่า
จริงๆครับผมมันก็เลยแบบดูตื่นเต้นพูดไม่ค่อยออก
อ่ะ อ่ะกับที่ผ่าน
เพราะจริงๆแล้วช่วงเวลาที่ผ่านมากว่าที่จะมาถึงวันนี้มันก็ผ่านอะไรมาเยอะเนาะ
ใช่ฮะโอ้โหดราม่าซะด้วย
เออ เฮ้ย
ไม่ก็
น้ำตาต้องมาแล้วตอนเนี้ย
ไม่มันคือผ่านอะไรมาเยอะจริงๆคือเราก็แบบคือเราก็แบบพยายามแบบทำผลงานพยายามทำให้แบบหลายๆคน รู้จักเราอะไรเงี้ยใช่จนแบบวันนี้มันก็มาถึงแล้ววันที่แบบเราได้รางวัลเดี่ยวของเราเองแล้วอะไรเงี้ย
อื
ก็ดีใจมากๆมันเป็นกำลังใจให้เติ้ลไปแบบ
บอกว่าเมื่อกี้มี moment บนเวที
ฮะ
ได้ขอบคุณใครอะไรยังไงคะเล่าให้ฟังหน่อยพี่อยู่ข้างนอก
ขอบคุณ
เออพี่ไม่ทัน
เมื่อ
อยาก
ได้ยินเลยอ่ะ
กี้อะฮะ
พูดประโยคนั้นอีกทีได้ไหมไม่ทัน
ขอบคุณค่ายขอบคุณดูมันดีขอบคุณพี่ออฟใช่ครับสุดท้ายก็
นะคะนะคะ
บอกว่ายายแป๋วแบบ
เออ
พี่ทำได้แล้วนะ
อ่าอะไรยี่แป๋วไปไหนเลยอ่ะ
เขารับเรื่องยัง
เขาน่าจะทำงานอยู่
อ๋อ
เดี๋ยวเติ้ลก็ต้องไปทำงานกับเขาต่อ
เออ เพราะว่าเหมือนเขาเองก็เหมือนอยู่ข้างๆเติ้ลมาตลอด
ใช่ใช่ใช่ก็จริงๆจริงๆถ้าเขาไม่ติดงานเขาก็คงมาแบบอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยแต่วันนี้เขาก็ติดงานอยู่แล้วเดี๋ยว ก็เอารางวัลไปฝาก
ทำไมถึงใช้ประโยคคำว่าพี่เติ้ลทำได้แล้วล่ะ
ก็ ก็นั่น <laughs> นั่น ก็จริงๆมันคือรางวัลเดี่ยวแบบรางวัลแรกด้วยอะไรเงี้ยแล้วเราก็เลยแบบอยากบอกน้องว่าแบบเราทำได้แล้วนะนี่มันเป็นแบบรางวัลนักแสดงหน้าใหม่ยอดเยี่ยมอะไรเงี้ย
มันเป็นความฝันที่เราเคยคุยด้วยกันมาตลอดใช่ไหม
มันเป็นความหมายใช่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  ทำไมผมดูตื่นเต้นจังเลย
ใช่ไม่
ใช่ไหม
ไม่ไงเปิดต้นปีมันเพิ่งเจอกันด้วยไง
วันนี้ทำไมดู
ใช่ไหม
ทำไมวันนี้ดู
เออ
นั่นน่ะสิครับ
คุณแบบ คุณอาการแบบ
รู้สึกว่าไม่
วันนี้พูดไม่เต็มปากเลยว่ามันสั่นคันๆอะไรแบบ
<laughs> มัน พูดไม่เต็มปาก ใช่ มันตื่นเต้นอ่ะ
แต่เหมือนพี่เติ้ลเคยพูดไปแล้วว่าคือแบบว่ามีสักวันอยากจะมาแบบมารับรางวัลของตัวเอง
ใช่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 
แล้ววันนี้มาถึงแล้ว
อ่ะนอกจาก
พี่ไม่ได้ยิน
ไม่เมื่อกี้บอกว่าขอบคุณยายแป๋วแล้วถ้าให้ขอบคุณตัวเองล่ะ
ไอ้ ครับผม
อยากขอบคุณอะไรตัวเองบ้าง
ความพยายาม
อืมหุย ก็จริงอยากขอบคุณที่แบบว่าที่ตั้งใจทำทุกผลงานทำตั้งใจทุกโอกาสที่แบบได้รับมาแบบไม่ว่าจะแบบโอกาสนั้นจะเป็นโอกาสที่แบบใหญ่ หรือว่ามันจะเล็กก็ตามแต่เราก็แบบ พยายามกับทุกโอกาสที่ได้รับตั้งใจทำกับทุกผลงานที่แบบผู้ใหญ่หยิบยื่นให้ตลอดอะไรเงี้ยก็เราวันนี้มันก็แบบส่งผลแล้วเราก็ได้แบบรางวัลแล้วเราก็ขอบคุณตัวเองมากๆที่สู้แล้วก็พยายามมา
แต่วันนี้ทุกวันนี้ชื่อพี่เติ้ลอิมแพคมากไปมากกว่าเดิม
ตลอด ครับ
รู้สึกยังไงบ้างที่แบบมันรู้สึกว่ามีกระเขาเรียกว่านะกระจายพื้นที่ได้เยอะขึ้น
ฮะ ดีใจครับดีใจดีใจที่แบบมีหลายๆคนรู้จักเราแล้วก็แบบเราก็แบบเวลาเราได้ยินหลายๆคนบอกว่าเราแบบเป็นกำลังใจให้เขาเป็นแบบส่วนหนึ่งที่ทำให้แบบ ชีวิตเขามีความสุขขึ้นเราเป็นส่วนที่เติมเต็มในทุกวันเขาให้มีความสุขอะไรเงี้ยเราดีใจมากๆดีใจมากๆที่เป็นส่วนหนึ่ง part นั้นของเขาก็ต้องขอบคุณทุกคนแหละครับถ้าไม่มีทุกคนก็คงไม่มีเติ้ลที่มายืนอยู่ตรงนี้แล้วรับรางวัลนี้ครับผม
อยากเอานอกจากยายแป๋วอยากเอารางวัลนี้ไปฝากใคร
รางวัลนี้ใช่ไหมครับก็เอาไป เอาไปฝากป้ากับแม่ก็ได้ครับ
เขาเคยบอกไหมว่าเขาภูมิใจในตัวเติ้ลยังไง
ที่ก้าวมาถึงจุดนี้
เออเข้ามาจุดนี้ได้
แต่ละคำถาม
วันเนี้ยวันเนี้ย วันเนี้ย เอางี้วันเนี้ยตรงเนี้ย
ไม่เธอก็ไม่ต้องเธอไม่ต้องตื่นเต้นสิก็พูดไปปกติ
<laughs> ครับผม
เออ
เลยเออ
ครับผม
วันเนี้ยตรงเนี้ยจะต้องได้เห็นน้ำตาพี่เติ้ลละอ่ะเออมา
เออ
ไม่นะจะไม่ร้อง
คนบิวขนาดเนี้ย
เออ
จะ
แต่คลอแล้วนะคลอแล้วนะ
ครับผม
น้ำตาคลอแล้วนะ
คือ เอา
เอออ่ะ
เออ
<coughs> เอาจริงๆเขาก็ไม่เขาก็เขาเรียกว่าอะไรเขาก็ไม่เคยพูดว่าแบบเขาคาดหวังอะไรจากเราแต่เขาก็
อ่ะมาละ
support กับทุกอย่างที่เราแบบเราเลือกหรือเราตั้งใจที่จะทำอะไรเงี้ย ใช่ครับแล้วก็ คือเราก็เคยคิดเหมือนกันว่าแบบเรายังไม่รู้เหมือนกันว่า อะไร <coughs>
เออเฮ้ย
อะไรยังไม่มีอะไรที่แบบประสบความสำเร็จไปฝากพ่อแม่อะไรเงี้ยฮะแต่ว่าแบบ แต่ก็มีรางวัลไปให้เขาแล้ว ใช่
ค่ะเก่งมาก
บอกช่วงเวลาที่ผ่านมาอย่างคุณพ่อคุณแม่เขาแบบ
support เรา
เออที่บอกว่า support คือแบบยังไงบ้างเพราะหลายคนบอกว่าอ่ะพูดตรงๆพี่เติ้ลไม่ต้องอยู่ตรงนี้ก็ได้เออ
support เราอะไรไงบ้าง
อยู่
คือไม่ต้องมาทำงานหนักขนาดนี้ตรงนี้
ต้องอยู่
เออแต่เราเลือกที่จะอยู่ตรงนี้
เออ
เรามีความสุขไงที่เราอยู่ตรงนี้แล้วเขาก็แบบ
เออ
support กับทุกความสุขของเราอะไรเงี้ยทั้งที่แบบเขาจริงๆคือเขาก็แบบ คือเวลาเราขอทำอะไรอะไรเงี้ยเขาจะให้เราตัดสินใจตลอดว่าถ้าอยากทำก็แบบ ไปทำเลยอะไรเงี้ยใช่เขาจะแบบคอย
อืม
support อยู่ข้างหลังอะไรเงี้ย
แล้วงั้นพี่ขอถามต่อว่าความสุขที่พี่เติ้ลอยู่ตรงนี้คืออะไร
แต่ แต่
โอ้ยจริงๆคือได้ทำงานได้แบบว่า <coughs> ได้ ได้ทำงานได้เจอพี่ๆแฟนคลับทุกคนได้แบบได้ตั้งใจทำแบบการร้องเพลงการแสดงมันก็เป็นอย่างหนึ่งที่เราเคยแบบฝันมาตลอดว่าแบบอยากทำพอมันมีโอกาสได้ทำแล้วมันก็เหมือนแบบมันเวลาได้ทำมันก็มีความสุขแล้วครับแล้วพอผลงานนั้นมัน แบบมันทำให้หลายๆคนแบบ มีความสุขเงี้ยเราก็มีความสุขไปด้วย
เพราะอย่างช่วงอย่างที่บอกว่าแบบกว่าที่จะมาเป็นแบบได้รางวัลนี้กว่าได้จะร้องเพลงที่เออที่เราแบบอยากร้องอะไรอย่างเงี้ยเออคุณพ่อคุณแม่ผลักดันเยอะแค่ไหนเพราะว่า
ครับ ฮะ ฮะ
กว่าจะมีวันนี้เนาะก็หลายปีอยู่
ครับ ก็จริงๆเขาก็ส่งเสริมทุกอย่างแหละครับมันจะแบบเราเลือกอะไรเขาก็แบบ support ตลอดอะไรเขาเห็น
อ่ะช่วงที่เราท้อล่ะเขา support ไหม
ถ้าเวลาเต้นท้อไม่ค่อยบอกพ่อกับแม่
ไม่จริงเหรอ
ทำไมกลัวเขาเป็นห่วงหรือว่าอะไร
อ่ะแล้ว
ใช่ ใช่ครับผม
จริงเหรอ
คือเพราะว่าเราไม่อยากให้เขารู้สึกว่าแบบ
ใช่ใช่ ใช่ครับก็นั่นแหละไม่อยากให้เขาต้องมาแบบว่ารู้สึกไปกับเราหรือแบบเศร้ากับเราอะไรเงี้ย <laughs> แต่มันจะร้องไห้แน่นอน
ไม่เพราะว่าอย่างที่บอกว่า
มันเป็นความตื้นตัน
ครับผม
เพราะว่าหลายคนอ่ะก็จะชอบบอกว่าแบบเอ้ยจริงๆ พี่เติ้ลไม่ต้องมาแบบสู้ขนาดนี้ไม่ต้อง
อืม
เออ
มาแบบเออแบบทำอะไรขนาดนี้ก็ได้อะไร
อะไรขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยเออ
ฮะ
อย่างเงี้ยเออ
ก็นั่นแหละอย่างที่ท่านบอกไปว่าที่ท่านทำไปทุกอย่างมันก็แบบมันเพราะมันเป็นความสุขของเรื่องจริงๆที่แบบชอบทำงานตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่
แต่เวลาที่ตอนที่ท้อที่ไม่บอกพ่อกับแม่อ้าวแล้ว
เราเก็บยังไง
ทำยังไงอืม
เออแล้ว
จัดการมันยังไง
อยู่ตัวเองจัดการยังไง
รับพลังมาจากไหนอะไรเงี้ย
<coughs> ก็จัดการไงคือถ้ามันแบบว่าคือถ้ามันร้องไห้ได้ก็จะแบบไปร้องไห้คนเดียวอะไรเงี้ยไม่งั้นก็หาอะไรดูหาอะไรแบบ
<laughs>
วันนี้ก็ไม่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ต้องร้องคนเดียวแล้วสิเนาะใช่ไหม
ก็ถ้ามีแบบเรื่องเครียดหรือแบบว่าอะไรที่มันแบบกดแบบเขาเรียกว่าอะไรอะไรที่มัน fail อะไรเงี้ย ก็อยู่คนเดียวเหมือนเดิม <laughs> แต่ว่าแบบอะไรดีใจเราก็แบบอยากแบบว่าใช่ให้ดีใจกับ
แต่การอยู่คนเดียวเรา มันก็ดูไอ้นี่นะ
คือเต้น
คือเข้าใจป่ะมันแบบ
เข้าใจ
มันก็
มัน
เข้าใจเข้าใจ
move on ยากหรือเปล่า
แต่สำหรับเต้นแบบเต้นแค่ไม่อยากแบบว่าไปแชร์ความเศร้ากับแบบให้หลายๆคนโดยเฉพาะแบบคนที่เรารักอะไรเงี้ยไม่อยากให้เขาแบบมาเศร้ามาเครียดกับเรา
อ้าวแล้วมันเคลียร์ยังไงอ่ะพี่เติ้ล
มันมีระบบความคิดที่บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็วันใหม่
ครับ ใช่ใช่ใช่ <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้วันใหม่แล้วเดี๋ยวเต้นไปหาอะไรดูหาอะไรฟังเดี๋ยวก็แบบก็คงดีขึ้นไม่งั้นก็ พยายามแบบคิดบวกว่าแบบพยายามช่างมันอะไรเงี้ย
อ้าว แล้วเราเคลียร์ยังไงถ้าสมมติแบบมันดาว
จริงๆใน
กับ
จังหวะภาวะนั้น
พอวันนั้นเคลียร์ไงร้องไห้ครับคือเต้นเวลาแบบเวลาแบบมันไม่ไหวจริงๆก็แบบอาบน้ำแล้วก็ร้องไห้ในห้องน้ำ
เอาให้มันจบ
มันถูก
ใช่
พี่เติ้ลร้องไห้กับตัวเองบ่อยไหม
ต้อง
ก็บ่อย <laughs> แต่ว่าหลังๆมาอาจจะมีบ้างครับบางทีแบบ อาจจะเป็นเหนื่อยก็อาจจะแบบเหนื่อยเหนื่อยมากๆอะไรเงี้ยมากๆหรือว่าแบบอาจจะมีเรื่อง อาจจะเป็น เครียดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
ล่าสุดเมื่อไหร่คะ
ล่าสุดเหรออุ้ยนานแล้วนานแล้วแต่ไม่ได้แบบไม่ได้
แล้ววันนี้น้ำตาแห่งความดีใจป่ะ
ใช่ใช่ใช่วันนี้มันที่จะร้องไห้คือดีใจดีใจดีใจ
ร้องเลยปะล่ะ ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้องเราต้องยิ้มเราต้อง
ไม่ละนะโอ้โ
<laughs> ครับผม
ยิ้มเราต้องยิ้มอ่ะ
ห
นี่แหละร้องวันนี้แหละ
ถ้าอย่างนั้นอ่ะ ให้พี่เติ้ลให้กำลังใจคนที่แบบบางคนเขา
มีฝัน
อยากจะก้าวข้ามเหมือนเรา
อย่างที่บอกว่าเขา
ครับผม ให้กำลังใจเหรอฮะ
ใช่ใช่
ก็ให้กำลังใจทุกคนเลยนะครับสำหรับคนที่แบบว่า อยากทำอะไรหรือแบบน้องๆคนไหนหรือใครที่กำลังมีฝันแล้วแบบว่า ไม่รู้ว่าจะไปถึงฝันนั้นหรือเปล่าดังอยากให้แบบทุกคน ลองทำถ้าแบบเราไม่ลองทำมันก็ไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่เราแบบฝันหรือสิ่งที่เราอยากทำมันจะสำเร็จหรือเปล่าอย่างน้อยเราก็ได้ลองทำในสิ่งนั้นก็อยากบอกทุกคนว่าสู้ๆครับถ้าเต้นทำได้ไงทุกคนก็
ทำได้
ทำได้ <laughs> สู้ๆครับ จริง
โอเค
ไม่มันได้มีพาดหัวไงเติ้ลทำได้ทุกคนก็ทำได้เออ
ทุกคนทำได้ พาดหัวนี้เลย
ครับผม
โอเค
โอเค
ขอบคุณค่ะพี่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เติ้ลยินดีด้วย
ว้าว
เติ้ล
ยินดีด้วยค่ะ
ยินดีด้วยนะครับยินดีด้ว
insert เติ้ล insert ฮึบฮึบฮึบ
อ่ะฮึบไว้ฮึ
ย
ฮึบ
บไว้ฮึบไว้
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ยก จุ๊บหน่อยจุ๊บถ้วยหน่อยจุ๊บถ้วย อ้า
ผมมือให้พี่เติ้ลยัง
ว
งอน
ขอบคุณครับ
งอนพี่ส้มอ่ะอุตส่าห์กะจะบิวให้พี่เติ้ลอยู่ตรงนี้ให้ได้ งอนพี่ส้ม
ขอบคุณครับอ๋อ
ไม่พี่ก็บอกว่า
แต่รูปนะคะ
หาทิชชู่ไม่ทัน
ใครได้ถ่ายรูปเรียกนะ
อ่ะโอเคอ่ะ
พี่ต้นด้านนี้มาก่อนเลย
เติ้ลไล่จากฝั่งนู้นมาพี่เติ้ลไล่จากฝั่งไหนก็ได้
ได้ครับ
ไล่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 
อ๋อเอาอีนี่มาถึงมาเคมเลย
เกมมากเลยอ่ะ
ยืนบิวตั้งนาน
ภูมิใจมาก
โอเคตรงกลาง
ต้นภาพนิ่งนะหันมาเลยลูกภาพนิ่งกล้องพี่นะ
โอเค ไฮดรอลิกมาเลยลูกไฮดรอลิกมาเลยลูกไฮดรอลิกมาเลยค่ะ